เราจึงเห็นว่าแล้วก็มันเห็นช่องทางที่เข้าเพราะฉะนั้นไอ้ที่เจอเขาวิหารเนี่ยจากเขมรสูงเขมรต่ำขึ้นสูงมันไม่มีช่องพระวิหารอย่างเดียว
อืม
มันมีตั้งหลายช่องแต่ละช่องนี่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาก็ต้องผ่านสถานที่เป็นศักดิ์สิทธิ์ยกตัวอย่างเช่นตาเมือนธม
ที่ศักดิ์สิทธิ์ ตามเมืองนี่ก็ได้
ตาเมือนธมก็เช่นเดียวกับพระวิหารเพราะเป็นช่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อคนจะเดินทางผ่านไปมาเนี่ยจะต้องทำความเคารพทำพิธีกรรมกษัตริย์ของพุทธขึ้นทางนี้ไม่ได้หมายความว่าหมายเป็นราชมรรคาอะไรต่างๆนี่
อืม อืม
มันเป็นส่วนเป็นช่องหนึ่งอ่ะเพราะนั้นมันจะมีปราสาทตามชายเขาเนี่ยมากปราสาทแบบแบกและบางแห่งก็เป็นพุทธทีนี้มาพูดถึงเรื่องความเชื่อทางศาสนาบริเวณเนี้ยมีทั้งพุทธและพราหมณ์พุทธมันมีมาก่อนก็เห็นได้จากพวกเสมาพบมันทบทั่วไปพอมาถึงยุคนี้เขตที่เป็นพุทธเนี่ยก็มีการสร้างปราสาทขึ้นมาใช่ไหมให้เป็นศาสถานมันผสมกันอยู่โดยเฉพาะในสมัยสุริยะวันที่หนึ่งเนี่ยมันมีพุทธเยอะแยะแล้วทำให้คนคิดว่าสุริยะวันที่หนึ่งนี่เป็นพุทธพุทธกับพราหมณ์มันอยู่ด้วยกันพราหมณ์มีน้อยมากมีเฉพาะจุดใหญ่ๆที่เป็นเมืองแล้วก็ที่เป็นอาสมอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้จารึกที่พบหลายๆแห่งเนี่ยมันพูดถึงอาสมต่างๆนะซึ่งไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ของพุทธเราไม่มีหลักฐานเนี่ยของเขามีเป็นระเบียบและมีระบบไอ้สิ่งที่เป็นอะไรนะการพนาไอ้สิ่งที่สำคัญในการศึกษา จารึกอันนี้นะฮะมันเห็นโครงสร้างของสังคม